สวัสดีครับเพื่อน เพื่อนสวัสดีครับ
เค เค
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ Happy now? Happy now?
เพื่อน เพื่อนไม่คุยด้วยเลยนะครับ
โอ้บรูจ้าล่ะโอ้บรูโอ้ประมาณเอ๊ะมาใช่มาล่ะ
ตกข้างล่างเฉย
โอ้โหเยอะ
Watch out!
เดี๋ยวไปช่วยเพื่อน
เต็มที่เลยเพื่อน ระวังระวัง
เพื่อนข้างในนี้ตัวหนึ่งมันเจ็บแล้วเพื่อน สุดยอดเพื่อน
Very good very good
เพื่อนรอแป๊บนึงเดี๋ยวไปดึงให้ เพื่อนฟาร์มไปก่อนเลยเดี๋ยวผมไปชุบเพื่อนก่อน
I'm recalling a teammate. Please recall me.
ลงมาเลยเพื่อนลงมาเลย
Thanks.
มันลงไม่ได้มันไอ้นี่ต้องถึงนี่ไง
ปลอดภัยแล้ว
Mark the location.
ยิงกว่าจะตาย damage อย่างน้อย ปืนอะไรมันแรงสุดอะเพื่อนแบบนั้น
ไม่รู้นะ ผมว่าเป็นไอเนี่ยสไนด์นั่นแหละ ต้องซื้อแรกอ่ะ นัดเดียวจอด
สกา damage นัดละเก้าอ่ะ สงสัยต้องเก็บกระสุนสักห้าร้อยอะเพื่อน
ผมเก็บมาสี่ร้อยแล้ว
<laughs> ยิงกว่าจะตาย
ไอ้เหี้ยไม่ตายงงเนี่ย
เออมันมัน damage น้อยมากอะ เพื่อนมีเหรียญเท่าไหร่อ่ะ ขอซื้อไอ้ดับได้ไหม
เหรียญนี้
ไปเพื่อนเข้าวงกัน
อืมซื้อไม่ได้
มีคนซื้อไปแล้วเหรอเพื่อน
ฮะ
คนซื้อไปแล้วหรือเปล่า
ไม่ใช่ผมซื้อไม่ได้ไงเหรียญไม่พอ
อ๋อ
Marked a location.
เหมือน ยู เอ็ม พี จะแรงกว่าสกานะเพื่อนเนี่ย ตะกี้บอทมันปาระเบิดใส่ผมด้วยเพื่อนมันปาได้ด้วยเหรอ
อืมปลาได้ไม่ได้ มันมี คนนะ มีผสมกันไป จะรวมวะ ไงวิ่งไงวะ เห็นรอยตีแต่ไม่เห็นคน เฮ้ยมีรถมีรถ
อยู่ๆมันก็ อยู่ๆมันก็โผล่มาเพื่อน ตรงไหนอะรถ
รถเนี่ย เนี่ยคน
Marked a location.
ฝั่งนี้ก็มีเพื่อนยิง อยู่
Watch out!
เนี่ยรถจอดอยู่ข้างหน้า
Watch out! Marked a location.
เออใช่ใช่
มันขี่เข้าเมืองมาแล้วเพื่อน เฮ้ยไม่ตายได้วะ โอ้โห ไอ้ตัวนี้จะขี่รถหนี ตัวท้ายแล้วเพื่อน แล้วเพื่อนเราเขาไปตายตอนไหนวะ
ไม่รู้นะไม่ตายหรอกมันไอ้นี่เปล่า ออกว่า เหลืออีกสองตัวคนขับรถนึง
คนขับรถผมยิงไปแล้วนะ
เนี่ย
ไม่เจอแล้วเหรอ
อืมเจอ
Marked a location.
สวยเพื่อน